โอ้ยอยากกินอะ ยังเลย <laughs> เมื่อวานได้อย่างเดียวยังไม่ได้กินเลย ป๋ากินยั่วไปหลายคำแล้ว
สวัสดีจ้ามีของมาส่งจ้า
สวัสดีค่ะ คืออะไร
เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน
โอเค
ในก็จะมี คาเวียร์ สองกระปุก แล้วก็ข้าว
อันนี้สองกระปุกเหรอ ไม่ใช่สองตลับเหรอ
สองตลับแล้วก็อันนี้
มีอะไรมามั่งคะ ตามตามออเดอร์ไหมอันนี้คือ
อันนี้คือ แพนเค้ก
แพนเค้ก สาหร่ายย่างอ๋อ นี่คืออะไรคะ
ไม่รู้จ้ะ
อะไรอ่ะ ครีมชีสครีม ไม่แน่ใจอันนี้คือ
แล้วก็ นี่ของเราอูนิ
โอ้ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย อุนิหน้าตาเป็นอย่างไรเป็นน้ำแข็งแบบนี้เหรอ
ผมปิดกระดาษก่อน
ดำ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  ไม่ไม่มันไม่ได้เป็นน้ำแข็ง อ๋อ ปิดกระดาษ ว้าว ว้าว ทำไมมัน น่ารักอะไรขนาดนี้เนี่ย
ลูกอุนิ
ใช่เลยเดี๋ยวเราต้องลองชิมดูนะว่าเป็นยังไงอ่ะ
Okay.
อ๋อเขามีที่เปิดมาให้ด้วย อ๋อมีที่เปิดมาให้ด้วยนะคะ
ใช่ไหมหนู
อือฮึอ๋อเขามีที่เปิดมาให้ค่ะเพื่อนๆซูมซูมซูมลุ้นลุ้นลุ้น
เปิดไม่ออกมาแป๊บนึง
เปิดไม่เป็น ไม่เปิดไม่ออกเปิดไม่เป็น
ว้าว
โอ้
โอ
โอ้โห้
ว้าว สิบห้ากรัมนะคะเพื่อนๆ ทำไมอ่ะ
โห
เป็นยังไง
โอ
โอ้
้
โอ้สาหร่ายอย่างดีเลยนะเนี่ย
โอ้สไลด์ดีจัง มีเท่อะ
เลิศค่ะ
โอ้สาหร่ายอย่างดีเลยไม่เหนียว ไหนเขาว่ายังไง
เทปปุอา ก็เลยแหละ <laughs> เคยคิดว่ามันเป็นข้อที่หนึ่งแต่จริงๆเขาบอกว่าหมายถึงเทปอันที่หนึ่ง
อ๋ออันที่เป็นที่หนึ่งดึงออกมา
ให้ดึงออก เออหนึ่งกับสองกับสามก็ดึงออก
ดึง
Premium Royal Caviar เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ตัวนี้ก่อน
เป็นอย่างไรเป็นอย่างไร
อืม รสชาติจะลื่นคอกลมกล่อมออกเค็มนิดๆ
Okay.
ตัวต่อไปนะครับ บิลูก้าคาเวียร์
Wow.
หนึ่งเก้าแปดสาม
อืม
Red ค่ะ
ดูรสชาติจะแตกต่างกันไหมอืม รสชาติกลมกล่อม
Wow.
เค็มน้อยหน่อย
Okay.
แต่ก็อร่อย ต่อไปเรามาลองอุนิ อุนิครับ
คะ
บาฟุน มิยาสกิ
เป็นอย่างไร โอ้โห ฟินนานมากเลยนะ
เหนียวหนึบ ละลายในปาก
โอ้ย อยากกินอะ
อร่อยมากเดี๋ยวลองกินกับข้าว กินกับข้าว
โอ้ย น้ำลายใหญ่อะ
อืม อร่อย
โอ้โห
เดี๋ยวลองแบบโปะคาเวียร์ด้วย
<laughs> ไม่ไหวแล้วนะคะ บอกตามตรงว่าคนถ่ายก็ไม่ไหวแล้วนะ <laughs>
โอ้ยเร็วๆจี
ลูกบอกเร็วๆป๊าป๊าหนูก็อยากชิมแล้ว <laughs> โอ้ยฟินฟิน
สองตัว
โอ้ใส่นิดเดียวพอไม่ต้องใส่เยอะ
สองแบบเลย
โอ้ยแม่เจ้า ดูสิท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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  ว้าว อือหือโอ้โห ใบหน้าช่างฟินอะไรขนาดนี้ คุ้มค่าไหมคะ
เข้ากันเข้ากัน อร่อย
คนถ่ายก็กลืนน้ำลายแล้วค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่เลยครับ
โอ้ย
เม่นกำลังละลายนะคร
ค่ะ โอั้ย
บ
ยั่วยั่วครับยั่วยั่ว ยั่วยั่วครับยั่วยั่ว
อื้อหือ
โอ้โห น่าฟินมาก โอ้ยอยากกินโอ้ยอยากกินอ่ะ
เข้ากันเข้ากัน
ยังเลย <laughs> แม่ขวัญได้อย่างเดียวยังไม่ได้กินเลย ป๋ากินยั่วไปหลายคำแล้ว นี้นะคะ เครื่องที่เขาเอามาให้เรานั้นเราไม่สนเลยค่ะ <laughs> เราไม่แตะเลยนะ
ทำไมขึ้นทำเค้กไม่เหรอ
เออ แล้วลงมาแล้วลูกจ๋า ตอนนี้กำลัง
กำลังจะหมดกำลังจะหมดแล้ว
อร่อยกัน ชวีวีวีกันอยู่เนี้ยเร็วๆ
คาเวียร์จะหมดแล้วลูก ไข่คาเวียร์กำลังจะหมดแล้วกินกันจะหมดแล้ว
แล้ว เดี๋ยวสิ
ลองดูแบบนี้บ้างนะครับห่อสาหร่ายเพราะว่าลูกสาวบอกมันเข้ากันมาก
ถ้ากินพร้อมกันใช่ไหมรส
ว้าว ข้าว คาเวียร์อุนิรวมกันกับสาหร่ายจะเข้ากันแค่ไหนลองดูนะครับ
โอ้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สุดยอด
มันยอดมาก
ขโมยขโมย
โอ้โห สองคนพ่อลูก
อุ๊ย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 
ไม่เกรงใจแม่เลย
ก็นี่ทำให้แม่ขวัญมัน
ถ่ายมานานมากเลยเป็นคนถ่าย ถ่ายกล้องเนาะ มือสั่นมาก อืม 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 รสชาติเข้ากันมากเลยกลมกล่อมมาก ความหวานของ อุนิแล้วก็ความเค็มของไข่ปลาคาเวียร์ ข้าวอร่อย
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye.